วันนี้เรามาทะเลครับต้องกินของทะเลครับ สารพัดหอย
จาก
อันนี้อะไรบ้างครับอันนี้คืออะไร
แมงดายำแมงดา
ทำไมว่าพี่มัน
อันนี้ทอดน้ำปลา
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ปลาทอดน้ำปลา
ปลาทอดน้ำปลา
อันนี้ยำแมงดา
โอ้
อันนี้ทอดน้ำปลาเหมือนกันค่ะแล้วก็
มีบินไหมเอ่ย
ขอบินด้วยครับ โอ้อะไรบ้างวะเนี่ย
งานทะเลครับ
มาทะเล
ตอนนี้ตามหาพี่ป้อม
พี่ป้อมอยู่ไหน
หมดยัง
ตอนนี้ตามหาพี่ป้อมนะ
ป้อมอยู่ไหนครับตอนนี้นะครับ
โฟกัสพวกเขาแล้วมัน
เดินเข้าตรง
โอ้
ต้นไผ่ครับ
โอ้โห นี่แบบกุ้งเท่าไหร่นะกุ้งกิโลนะครับ กุ้ง10
โอ้อันนี้คือเป็นของสด
แนะนำหน่อยที่ทำช่อง
นี่คือ
ช่องอะไร
อันนี้คืออะไรครับ
โอ้หมึกหอม
ไม่ค่อยหอม
หอมจริงเหรอฮะ
อันนี้
โอ้ กุ้งขาวโอ้นี่มาเป็นตัวขออนุญาตจกนะฮะ
สีดำอยู่
ขออนุญาตจกนะฮะ
อันนี้อะไรครับ หอย
หวาน
อ๋อนี่มาให้เรียบร้อย โอ้โห ขอสดเลยดีกว่า
เฮ้ย
อันนี้หอยหวานนะครับ อันนี้ หอยหวาน
อ่า
อ๋อครับครับ
อยากรู้ว่าใครจ่ายครับ
มึงแทนนะผม
อันนี้ผู้มีอุปการะคุณของเรานะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้กุ้งกุลาดำ
กุ้งกุลาดำ
ร้องไห้เลยนะ
เอาไม่ใช่ทะเลเหรอ
อ๋อนี่อันนี้10ถุงละ5 โลเหรอ
ไอเดียละปลา
ถุงละ5อ๋อนี่หอยนางรมถุงละโล
ที่ว่ามัน
นี่หอยนางรมคือแน่นๆเลยครับ บอกเลย สุดยอด
มีมาแล้วใช่ไหม
อันนี้ต้องล้างก่อน
อ๋อ
ด้วยโซดา
เอาไปล้างให้สำเร็จ
น้ำจิ้มกับ
แล้วเครื่องมาให้เรียบร้อยใช่ไหม
ย่างให้ด้วย
อยากให้ด้วย
นี่บอกเลยกุ้ง10 กิโล เอาไม่ได้แถมใช่ไหม อ๋อไม่ได้แถม <laughs> อันนี้คือหอยหวาน
ไหนเรียน
หอยหวานหวานจริงป่ะเพื่อน
มาส่งเกินเวลา1 นาทีเนี่ยปรับ
หวานนะเพื่อนหอยหวานหอยหวานนี่กิโลนะ
ขอบินนะครับขอบิน
มีคนเอาไปแล้ว
พี่ป้อม <laughs> ไม่รู้เรื่อง
อันนี้คือของสดนะครับ นี่คือของสดเต็มปลาหมึกหอยหวานหอยนางรม กุ้งนะฮะ รวมกันน่าจะ20 โลได้
เกิน
เกินนะ
ถุงละ10 โล
แต่ยังมีปลากระพงอีกครับ
จากร้านอะไรครับ ร้านอะไรชื่อร้าน
ลิ้นอยู่ไหน
เอ้าจำร้านตัวเองไม่ได้ อ๋อเหรอ ร้านอะไรมาโปรโมทร้านตัวเองก่อน
จากพี่ใหญ่ของเรานะครับ แล้วจากพี่ป้อม
ไม่ได้ยิน
โอ้โห
จากพี่ป้อมนะครับ พี่ใหญ่ ของอีสานเขียวของเรานะครับ ร้านครัวกับข้าวกับปลาขอนแก่นนะครับอย่าลืมนะครับ
เดินทางจากระยอง รัศมีกี่กิโลครับถนนเส้นไหนยังไงเอ่ยถ้าจะไปทานที่ร้านยังไงฮะ
เอออันนี้หนูไม่รู้
เอ้า
อ้าวงานเข้าแล้ว
เอา ต้องโปรโม
แล้วลูกค้าจะไปทานที่ร้านยังไงเนี่ย
ทร้านก่อนโปรโมทร้านก่อน
เอาโปรโมทร้านมีอาหารอะไรบ้าง
ที่ไหน
อาหารทะเล
ก็มีอาหารทะเลอาหารตามสั่งค่ะ แบบซื้อของให้ทำก็ได้
อ๋อซื้อของให้ทำก็ได้
อยู่ตรงไหนเนี่ยจะส่งลิงก์ยังไงเนี่ย
เท่าไหร่นะเมื่อกี้บินอยู่ไหนวะเพื่อน
มี Facebook มี Facebook มีเพจของร้านเข้าไปที่
ร้านโอซีฟู้ด
7,780
โอ้ซีฟู้ดนะครับ
ระยองเอ้ยอะไรนะบ้าน
ลดหรือยังเนี่ย7,780
แถมน้ำจิ้มมาให้แล้วค่ะ100
แถมน้ำจิ้มมาให้100โอ้ยโคตรดีใจเลยวะ
โอ้
เจ้าวานพี่
ไม่แล้ว
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยรับตังค์ก่อน 7,000เท่าไหร่นะ
7,780 บาทค่ะ
7,000ครับผม
7,780
ตอน300ได้ไหมครับบอกเจ้าของร้านเลยโทรเลยตอนนี้ได้ไหม
หนูเอาตังมาพอดีอะค่ะ
ไม่พอดีเดี๋ยวมีอยู่ <laughs> มีให้อยู่300เฮ้ยไม่ใช่เท่าไหร่นะ700เอามาให้พอดีเลยเหรอ
หนูเอาตัง พอดีค่ะที่เหลือมันเหลือแต่แบงค์พัน
พอดี แล้วแต่แบงค์พัน โอเค
ขอบคุณค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านโอโอซีฟู้ดค่ะ
โอ โอซีฟู้ด ที่ไหนนะ
ตรงหาดสนสนค่ะ
ตรงหาดสวนสนใช่ไหม
ค่ะ
คือเจ้าใหญ่เลย ใหญ่ที่นี่เลยใช่ไหม
ก็ไม่ใหญ่หรอกค่ะ
ก็ไม่ใหญ่
ขอบคุณมากครับฝากร้านครับขอบคุณมากๆครับ
มันเป็นแถว
เค็มได้ใช่ไหมถ้าหอยเน่าหอย
โอเค
ได้ค่ะ
นอนให้ลมลูบไหล จะกอดเธอด้วย
ใช่เห็นพวกเห็นนี่ว่าโอน่าจะเข้ามาหา
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมา
ถามมันมึงจะมา
ให้โลกทั้งใบอิจฉาเธอ
โอน่ายังมากูไก่ไม่มาได้ไงอ่ะ
กูปวด
เออ
ตอนแรกเขาบอกว่าไม่มาไม่ด่วนแต่พวกนี้บอกว่าพี่ป้อมอยู่โอน่าเราบอกเอ้างั้นมาหาพี่ป้อม
ดูเหงา ไปหมด
เอาไก่คิดเอานะ
จบเลยครับ โดนครับโดน
เปลี่ยนมันเคียงมาด้วย
มีเครื่องบินป่ะ
บอกพ่อปลูกหญ้าเยอะแล้วเดี๋ยวมาซื้อหญ้าพ่อเลย
เออ
อ๋อเดี๋ยวพี่จ่ายค่าตั๋วให้
อ่า
ไปวัดใจกันไป
เดี๋ยวซื้อ
ลงอุตภเปาเลยลงอุตภเปา
เดี๋ยวซื้อน้ำทะเลปั่น
อยากให้มาพี่อยากให้มา
เออ
รักยังมี
เฮ้ยเดีย
ใจดวงนี้เป็นของเธอ
อะไรนะ พรุ่งนี้ แต่ถ้าไก่มาพี่อาจจะนอนรอก็ได้2 คืนเนี่ย เราข้ามเกาะกัน
กูไม่รอกูกลับ
เอาคิดถึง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  คิดถึงคิดถึง ลากันด้วย
จะว่าใจมา ตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะไปพบกับศิลปินดัง ของอีสานเขียวเลยหรือจาก Grurecord เดี๋ยวเราไปดูกัน
ดูสวยถ้าเธออยู่ด้วยก็คงดี
นี่คือศิลปินดัง ดังเป้ดังไฟดังไฟ
ดังของจริงนะ
ดังของจริงนะฮะ
ถ้าผมไม่ดังพวกคุณไม่ได้อยู่กินอะไรหรอกไม่มีชีวิตหรอกถ้าผมไม่
สุดยอดเลยดังยังไงวะเนี่ย
ดังแบบนี้นะครับ
โอ้ สุดยอด
ผมดังไหม
ไม่ได้พอ
ดังนะครับเดี๋ยวจะไปย่างปลาหมึกกันนะฮะที่ซื้อมาเมื่อกี้ประมาณ50 โล กุ้ง20ปลาหมึก10
สวยไปหมด
เยอะ
ไปครับขอบคุณพี่ป้อมครับดูแลทุกทริปครับ
สปอนเซอร์
ออกสื่อไปแล้วแก้ไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังไมค์เราคุยพี่ป้าเลยขอคุยหลังไมค์ เดี๋ยวขอคุยหลังไมค์ พี่ใหญ่ย่างเองครับ บอกเลยว่าอร่อยที่สุด
ปลาหมึกนะคะเพิ่มคุณค่าทางอาหาร
บอกเลย
โปรตีนและแคลเซียมสูงนะคะแต่การรับประทานมากเกินไปไม่ดีค่ะเพราะว่าคอเลสเตอรอล จัดมากนะคะ
แบบไหนแบบไหนแบบไหน
แต่ว่าก็เป็นธรรมชาตินะคะเวลามาทะเลมันก็ต้องจัดเต็มที่ยิ่งได้น้ำจิ้มรสเด็ดโอ้ย
เดี๋ยวรอก่อน
แซ่บแรง
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งพี่
น้ำจิ้มไหน
แป๊บหนึ่งร้อนพี่ แป๊บหนึ่งยูจินปลาหมึกย่าง บอกเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่เอ๋
ว่าไงคะ
นี่จากหนองคายเลย
โอ้ยมาจากหนองคายเลยเหรอ
เจ้าดังเจ้าดังจริงอร่อยซีฟู้ด
ตำมาจากที่นู่น
ใช่ครับผม บอกเลย โบท็อกพี่
คือหมายถึงว่ากินแล้วหน้าตึง ผิวตึง
ใช่พี่คือกินแล้วขี้ที่นี่
อ๋อ โบท็อกซ์และอันนั้นมันก็ไม่เรียกว่าโบท็อกซ์นะจ๊ะ
บอกเลยคือน้ำจิ้มเนี่ยคือกับปลาหมึก
น้องแพรมาปลาหมึกกับ
นะ
โอ้ยตายแล้วค่ะ
โอ้ร้อนว่ะ
วางเถอะ
ร้อน
ขออันนี้ดีกว่านะคะ
เออเออเออเอาดีกว่าพี่เอ๋
นี่ค่ะปลาหมึกอย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะ
บอกกินเป็นตัวเลยดีกว่าป่ะพี่
เอาไหมคะ
ร้อนพี่ร้อน
ใจเย็นๆค่ะจะกินให้อร่อยต้องบอกว่าปราณีตนิดนึงค่อยๆเฉือนค่อยๆเล็มค่อยๆจิ้มค่อยๆใส่ปากนะคะใส่ปากพร้อมกับความใส่ใจรับรองว่าอร่อยเด็ดที่สุดจ้า
อ่า อ่า นั่นไง คือบอกเลยว่าน้ำจิ้มนี่คือมีความตั้งใจมาก นะครับพี่เอ๋
ตั้งใจยังไงคะ
โอ้โหตำหรือไม่ได้ตำแน่นอนแหละ
เอาใจใส่ไปตำเหรอ
ใช่คือเจ้าของเขาชอบตำพี่
อ๋อ
ไม่ใช่ เจ้าของชอบตำคือน่าจะคกหิน
แหม อุ้ยตายแล้วชอบเหมือนกันเลย
เออแน่นอนนี่ซีฟู้ดที่ของดีแล้วจิ้มกับไก่ก็อร่อยนะพี่
ครก พูดถึงถ้าตำครกหินนะคะสากมันจะไม่ค่อยยาวมากสากจะสั้นหน่อยค่ะ
สากสั้น
แต่ถ้าเป็นครกตำส้มตำเนี่ย
ใช่
สากจะยาว
สากยาวแล้วชอบพี่เอ๋ชอบสากอะไรฮะ
ถึงสั้นแต่หนักหน่วงก็โอเค
โอ้หนักนะโคกหินหนักฮะ
แต่ส่วนมากไม่ค่อยเจอส่วนมากไม่ค่อยเจอใช่ไหมครับ
พี่เอคีบเลยค่ะ
นี่บอกเลยนั่นมาแล้ว
อ๋อนี่ มาแล้วนะคะ
บอกเลยพี่เอ๋โห
ขออนุญาตชิมนะคะ
เออรับรองว่าโดน
โดนอะไรดีคะ
ใจ
โดนปากกระแทกใจ
โดนปากกระแทกใจ โอ้ย โอ้น้ำลายไหลพี่ขอแบ่งหน่อยพี่โอ้พี่ไม่แบ่งผมเลยอ่ะ
ได้เหรอไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้ขอเป็นตัวเลยดีกว่าพี่
เอาใหม่ เอาใหม่เถอะ
มาแล้วพี่
มาแล้วมาแล้ว
ขอเลยดีกว่า โอ้ใช้มือดีกว่านะพี่ บอกเลยแต่ว่าบอกคือน้ำจิ้มนี่
อร่อยจริง
อร่อยจริง
ชอบมากเลยอ่ะ
โอ้มาโอ้ยเจ้าของเขา ก็แบบสนับสนุน บอกเลยนะครับบอกเลย
ใครว่างมาย่างหน่อยจ้ะจะกิน
อันนี้คือ น้ำจิ้มยูจินนะฮะปลาหมึกย่างนะครับตอนนี้อยู่ที่หนองคายบอกเลยว่า
จ้ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหน
แน่นอนเป็นของดี ตอนนี้อยู่หนองคายตอนนี้อยู่ที่ระยอง
ตอนนี้
และบ้านเพค่ะ
ตอนนี้ไม่ครับไม่
ตอนนี้ไม่
แล้วครับ
<laughs> บอกเลยมาเดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวผมขอชิมคำนี้ โอ้แน่นอนนะ น้ำจิ้มเขา บอกเลย
บอกเลยว่า
โอ้โหแน่นอนเหรอพี่
เด็ดมากเลย
ได้เลยพี่เอ๋
ได้
เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้เลยดีกว่านะ
ได้เลยอย่างเงี้ยได้เลย
<laughs> แม่งเดี๋ยวไม่
วางไว้นะวางไว้
คือเราไม่ต้องย่างให้ใครกินเลยนะพี่ เรากินของเราเลยดีกว่า
กินกันเองนี่แหละ
ใช่ครับไม่ต้องไปให้ใคร
ใครอยากกินก็ย่าง
ไม่ต้องให้ใครเรากินแค่นี้
ก่อนนอนคืนนี้ ตั้งใจไปปอง ออกไปยืนมองฟ้า พูดจากับสายลม บอกเธอให้ดี ว่าฉันคนนี้สุดจะคลั่งไคล้
โซโล่ พี่บาสคีตศิลป์นะครับโซโล่
จ้องตา จับมือทัก ทาย ผ่านสายฝน คนจริง มิ่งไม้มันใน
Welcome to อีสานเขียว แม้ว่าเรานั้นมันคนละทางวิธีของคนชอบเดินทาง มุ่งไปเสพสมอารมณ์บางอย่างพบกันในอีสานเขียวล่วงเลยเรื่องราวหลายปีที่ผ่านดนตรีและการเดินทางยินดีต้อนรับในความต่าง Welcome to อีสานเขียว แม้ว่าเรานั้นมาคนละทาง วิถีของคนชอบเดินทาง มุ่งไปเสพสมอารมณ์บางอย่าง พบกันในอีสานเขียว ล่วงเลยเรื่องราวหลายปีที่ผ่านดนตรีและการเดินทาง ยินดีต้อนรับในความต่าง